อ๋อสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อบัดนี้ ได้ของหวานแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยกินแหน่เนาะจ้ะเนาะหมากตูมอืมอยู่หลังบ้านฮอดเวลาแล้วสุกพอดีพี่น้องเอ้ยอื้อหือ
มักตุ่ม
ตุ้ยหมากก่อนมื้อนี้ก็จกข้าวใส่แล้วจ้ะขวดเนื้อมันแล้วก็จกข้าวใส่อืมแล้วก็บี้เด้อพี่น้องเอ้ยต้องใช้มือ บีบเอาค่อยสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ
มักหวานก็เอาน้ำตาลใส่สิ
ยายบอกว่าถ้าผู้ใดมักหวานก็เอาน้ำตาลเพิ่มได้เด้อจ้าเด้อแต่ว่าอันนี้หวานอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอืมเข้าบ่ายหมากตูมอืมอันนี้บ่ได้ต้มมันจ้ะลนมันแล้วก็เอามาทุบกินเลยอืมบ่ขี้ดอกอื้อหือเรื่องนี้บ่ <laughs> แบ่งคนละครึ่งกับแม่อืมนี่ขูดออกมาก็มีเนื้อแล้วก็ติดเป็นเส้นเนาะเนาะแล้วเครื่องนี้ของแม่บ่ทันได้ขูดเนื้อก็สิประมาณนี้เนาะเนาะนี่ในในกับเนื้อผสมกันแต่ว่าเนื้อแท้ๆที่ติดกับอันกับปูมันอยู่เนาะเนาะอืมผู้ใดบ่ทันเคยลองเมนูนี้ก็จัดเด้อจ้ะอืมนี่หน่วยเราสิน้อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิมีต้นหนึ่งใหญ่ๆอยู่ข้างบ้านแล้วบัดนี้อั่นเป็นของพี่น้องเนาะจ้ะเนาะบัดนี้เพิ่นได้ปั๊มถิ้มอืมหน่วยหน่วยใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลยเนาะต้นที่เพิ่นปั๊มถิ้มอืมเนื้อยังเหลืออยู่เดะน่ะพี่น้องเอ้ยขูดอีกขูดต่อขูดต่อ
นั่นแหละเนาะคันเราต้มมันก็นวล
ก็อาจสิเป็นเมนูแปลกๆของหลายๆคนหรือว่าหลายๆคนก็อาจสิเคยกินเนาะจ้ะเนาะ เอาข้าวลงไปอีก อืม หอมติดปากอยู่บ่เซาเลยพี่น้อง แต่กี้เป็นเด็กน้อยเนี่ยบุ๋มเอา อั่น สิมักเอายาง ยางเลาไปติดบ่าวน่ะแหมพี่น้อง เอาเอาโป้มือเหนี่ยงเข้าไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย เหนี่ยง เหนี่ยงให้ อั่น เนื้อหมากตูมกับข้าวเลาเข้ากัน อืม อืม <laughs> ล้างมือมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างมาแล้วเด้อมือน่ะเด้อ ตึมจักหน่อยก่อน <laughs> แต่ว่าหลายหลายคนก็สิมักเอาไปต้มเนาะจ้ะเนาะ ต้มหรือไม่ก็นึ่ง แต่ว่าความหอมสิบ่ สิบ่เท่า อั่น หน่วยสดจั่งซี้เนาะ อืม เนื้อหลายอีหลีพี่น้อง อืม
โธ่เก่งแท้ล่ะ
อืม
เอ้ย
อืม
ห้าเห็นไหมตอดตัวน้อยไก่ตัวหางปุ้น
กระโปะหนึ่งกินได้สองเทื่อ <laughs> หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย
หอม
นี่บุ๋มเล็มเนื้อ อืม อืม อยากให้ความหอมทะลุจอนำเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย หอม ทั้งหอมทั้งแซ่บ อื้อฮือ ลืมก่อนเสียดาย <laughs> จั่งใดบุ๋มก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ มารีวิวหรือว่ามาพากินหมากตูมสุกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า